ก็สวัสดีครับพบกับ ช่องช่างเดี่ยว ชาแนล นะครับ พอดีวันนี้นะครับผมมา ที่นี่นะครับที่บ้านหนูนาไม่เห็นใครเลย มาเจอ ไอ้ตัวเล็ก ก็เลยจัดการ ลองดูนะครับ พอดีเห็น หลายๆคนเขาบอกนะครับ ดูทรงละ มันจะไม่ใช่ลูกครึ่งนะครับมันจะเป็นครึ่งควบลูกโอ้ มันจะเป็นหมาบ้านเราเนี่ยครับ ก็เลยซื้อปิ้งไก่ มาลองดูซะก่อนนะครับ มาลองดูนะครับ เดี๋ยวจะมาดูว่าอาหารมันเนี่ยมันจะเป็น ลักษณะไหน ก็จะมีเนี่ยครับ ปิ้ง นี่ครับยังเป็น ปิ้งตับนะครับปิ้งตับแล้วก็ข้าวเหนียวนะครับคลุกใส่น้ำผสมใส่น้ำแล้วก็ บี้บี้บี้ตับแล้วก็คลุกใส่ข้าวเหนียวนะครับ ให้มีน้ำเล็กน้อยนะครับ มันจะมีกลิ่นเป็นกลิ่นคาวพวกอาหารเนี่ย ไอ้พวกนี้หมาพวกนี้มันจะกินดีนะครับ อย่างเช่นน้ำต้มต้มปลาทูต้มปลาต้ม พวกเนื้อพวกอะไรนะครับหยดใส่น้ำใส่ข้าวก็จะกินนะครับ ก็กินตั้งเยอะเลยนะครับ มันจะได้กินนะครับ ต้องบี้นะครับบี้แล้วผสมผสมคลุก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 ให้มัน ละเอียดนะครับ ถ้าเป็นชิ้นเป็นชิ้นมันก็จะกินแต่อาหารนะครับจะเป็นหมาไม่ค่อยนั่น ก็ มีวิธีคือให้เขากิน กับด้วยกินนั้นด้วยต้องบี้ให้ครับ บี้แล้วก็คลุก คลุกให้ ครับ ถ้าส่วนมาก พวกปลาพวกอะไรจะ ก็ต้องต้มเอาน้ำมันนะครับ เอาน้ำหรือเอาเนื้อนะครับเพราะหมาตัวเล็กมันจะ อันตรายต่อลำไส้นะครับ จะทำให้ไส้ทะลุเป็นแผลแล้วก็ ส่วนมากก็ จะ อาการมันจะ ไม่สู้กับพวกครีบปลาพวกก้างปลาพวกนี้ครับ กระดูกเนี่ย นะครับ หมาพวกนี้ ซึ่ง ก็นั่นแหละนะเพราะว่า ถ้าจะไปให้ไปกินมันก็กินได้เพียงชั่วครั้งชั่วคราวนะครับอาหารเม็ด นี่เก็บเข้าไว้ข้างในครับ พอไว้ข้างล่างมันก็มดนะครับ เขาก็มีบ้านของเขานะครับ แต่ผมมาเห็นวิ่งลงจากข้างบนนะครับ วิ่งขึ้นไปนอนข้างบนนะครับเดี๋ยวนี้ไม่ต้องกลัวตกหรอกครับเขา เชี่ยวชาญละเป็นผู้ชำนาญงานละ นะครับ ก็คง ใช้เวลาสัก อาทิตย์กว่าๆนะครับคงจะหายเหงาแล้วครับ จะเสียอย่างหนึ่งถ้ามีเพื่อนมาครับอย่างพวกตัวใหญ่ๆมาเนี่ยปุ๊บเนี่ย มันจะวิ่งตามไปไหนไปด้วยแต่พวกใหญ่ๆมันจะไปไกล ถ้าไอ้นี่ตามปุ๊บกลับมาเนี่ยกลัวจะหลงครับ ตัวเนี้ยปัญหา เริ่มจะเป็นปัญหาต่อมานะครับ ช่วงนี้ก็เหงาๆหน่อยหลังจากไอ้นิน ได้เสียไปนะฮะ กินดีนะฮะเพราะว่ามันมีกลิ่น พอบี้ให้ละเอียดละเอียดแล้วมันจะกินเป็น มันจะมีกลิ่นอยู่ในไอ้ กลิ่นติดกับข้าวอยู่ ก็จะกินไปเรื่อยๆนะครับ ส่วน ห้องนอนนี้ก็ล้างเรียบร้อยแล้วเขาไม่ค่อยนอนหรอกครับ นะ หมาตัวเล็กมันจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยนะครับกินนิดๆหน่อยๆก็ หยุดหยุดแล้วก็กินกินกินแล้วก็หยุดนะครับทั้งวันนะครับต้องเก็บไว้ให้ดี หนึ่งไม่ให้ ห่างจากหมาตัวอื่นสอง ไม่ให้มดขึ้นนะครับ ไปละ ก็ต้องเหงาช่วงนี้เหงาหน่อย ก็ยังไงก็ มันเป็นวิธีการนะครับได้ยิน คนเฒ่าคนแก่เขาเล่าให้ฟังนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกเศษก้างปลาหรือเศษกระดูกเนี่ยมันจะเป็นอันตรายเขาบอกต้มน้ำหรือ บี้พวกตับพวกอะไรให้นะครับที่ไม่มีกระดูกไม่มี เศษก้าง หมาจะไม่เป็นอันตราย นะครับ กับลำไส้ของตัวหมา ก็ยังไงก็ มาเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับได้ยินมาก็เล่าประสบการณ์ให้ฟัง นี่ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ